สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมทีมงานรถซิ่งดินด่วน Excavator Dump Truck มาดู การทำงานของเจ้า Volvo 210 BLC ครับ วันนี้มายก หลังคาเหล็ก ออก อันตรายมากเลยครับ หลังคาเป็นเหล็กหมด แต่เสาตั้ง เป็นขาไม้ครับ อันตรายนะครับ นี่เสาไม้มันล้มครับบางเสาก็หัก หลังคาก็พังล้มลงใส่รถไถครับ รถไถจอดอยู่ตรงโน้นครับก็คือ เราจะใช้รถแมคโครยกหลังคา นะครับออกมาตั้งไว้อีกที่หนึ่ง แล้วก็ ทำเสาขึ้นใหม่ครับ ที่มันได้มาตรฐานกว่าเดิม เพราะว่าเสาเดิมที่ เขาทำนะครับ มันจะเป็นเสาไม้เสาไม้มันไม่แข็งแรงครับจะแข็งแรงได้ยังไง เสาไม้ล้มเสาไม้หักครับเรียบร้อยเลยดีนะครับโชคดีที่ มันไม่ถูกคนครับ แต่ถ้าถูกคนเนี่ยโอ้หนักเลย แต่ว่ามันก็ทำให้ทรัพย์สินเสียหายก็มีรถไถคันหนึ่งจอดอยู่ใต้หลังคาครับ หลังคาล้มทับก็ทำให้รถไถได้รับความเสียหาย เดี๋ยววันนี้ก็ทีมงาน ดร.เกตก็วันนี้มาช่วยครับ มาช่วยยกหลังคาออก เพื่อที่เขาจะได้เตรียมการ ยกหลังคาขึ้นใหม่ แบบนี้อันตรายเลยนะครับอย่าไปหาทำนะครับ ถ้าทำก็หา วิศวะหาช่างที่เขาเป็นมืออาชีพ มีมาตรฐาน ที่จะมาทำมันจะได้ไม่อันตรายครับ ลองพิจารณาดูดีๆครับ นี่ก็ถือว่ายกออกมาแล้วครับ แล้วก็ให้เขาเตรียมเสาขึ้นใหม่แล้วก็จะยก แต่ว่าก็แรงจริงนะครับ เจ้าแมคโครเจ้า Volvo คันนี้ก็ถือว่า ยกออกมาได้ก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควร ถือว่าแรงดีนะครับ ยกโครงหลังคาเหล็กออกมาเนี่ย ก็ถือว่าแรงดี ไม่ธรรมดา ถือว่าใช้ได้ครับ เสร็จภารกิจอีกหนึ่งภารกิจครับ ยกออกให้เขาตั้งเสาใหม่แล้วก็ยกขึ้นไปใส่ใหม่ครับ อันตรายทรัพย์สินเสียหาย คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ